กอ
ขอค่ะขอ เก่งแอะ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 เก่งครับมา เก่งครับเนี่ยขอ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 เก่งครับแอะแอะแอะ เก่งครับมาขอมาขอ คายมาคายมา คายเม็ดมะขามเก่งครับเก่งเก่งเก่ง
นี่ยาย
เออคายมะขามยาย ยาย
ลูกบอกลูกโกแม
อืม อืมเดี๋ยวเนี่ย
ว
เล่นหนังยางกัน
ลูก
อืม
เดิน
หกหมดแล้วเก็บเก็บเก็บใครทำหก
ลูก
ตาทำหกหรือเปล่านะตาหึ ตาทำหกหรือเปล่า
กะ กาลูก
เหรอ เออตาทำหกหรือเปล่าเก็บหมดยังคะ ยังไม่หมดเลยนี่ข้างหลังจุนโตะเนี่ย นี่ข้างหลังนี่ลูก เนี่ยเก็บให้หมดค่ะ <laughs> นั่นไงตาไปเก็บเอาตรงนู้นน่ะเห็นยัง
กะ
นั่นแหละ <laughs> แหละนั่งลงเก็บเอาเออ เออเก็บเอา เก็บใส่ เก่งครับ
นี่ก่อนนี้
เก็บใส่ตรงนี้ เก่งครับอ่ะกินตัวเก็บใส่
เก็บไปของ
เก็บใส่ถุง
ไง
ใส่ถุงค่ะอย่าแย่งกันเก็บดีๆ
เรื่องดี
เก็บใส่ถุงอย่าแย่งพี่ เอออย่าผลักน้อง <laughs> ผลักน้องค่ะเดี๋ยวน้องล้ม
กากากา
อืม
กันนี้
อืม เอาอะไรตะจะเอาอะไร ตะเริ่มจะไม่ไหวแล้วง่วง
เป
แย่งกัน เก็บใส่ดีๆสิตาก็เก็บใส่ดีๆ
ลูก บุกแล้
เอาให้น้องด้วยดีลูกเอาให้น้องด้วย
ว
ให้น้องด้วย ให้น้องยัง ให้น้องยัง ให้น้องด้วยใส่มือน้องด้วย
นี่ไง
อืม จะไปใส่ลูกตา ติดลูกตาตัวเองมันจะติดไม่ได้อะ <laughs> น้องไม่เอา
เหงา
น้องไม่เอา ดีดีไปลูก นู่นไงตาสองอันน่ะ <laughs> ศึกแย่ง ชิงหนังยาง <laughs> ขี่ม้าควบ ชน เดินหน้า เอาให้พี่เอาให้